มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังรักติ๊กบิ๊กบราเธอร์ หนุ่มศรรามยอมพูดแล้วไม่เคยหมดรักติ๊กบิ๊กบราเธอร์ เรียกว่าออกมาเปิดเผยชัดๆให้บรรดาแฟนคลับได้รับรู้แล้วสำหรับหนุ่มศรราม โดยเจ้าตัวนั้นมาออกรายการ Club Friday Show เผยถึงสุดที่รักคือน้องวีจิ ลูกสาว ห่วงแค่ไหนตอนลูกสาวโต เจ้าตัวเผยมีคำพูดที่เตรียมจะพูดกับลูกไว้แล้ว คือถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องพามาเจอ คุณพ่อน้องวีจิบอกไว้เลย ไม่ชอบรับไหว้ใครเยอะๆพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่อยากให้เรียกซามูไรพ่อลูกอ่อนมากกว่าเพราะน่ารักดี ธรรมชาติของมนุษย์เราสามารถเกิดขึ้นได้ ถามว่าการเป็นคุณพ่อดูแลลูกคนเดียวยากลำบากอย่างไรบ้าง ศรรามเผยว่าถ้าเรามีลูกเป็นตัวตั้งทุกอย่างจะสบายหมด อะไรก็ได้ที่จะเป็นความรักความอบอุ่นที่เราสามารถเติมให้เขา เราจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนเรื่องราวปัญหาที่ได้เจออะไรหรือฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดลง หนุ่มศรรามเผยว่าทุกๆเรื่องเป็นปัญหาที่หนัก เรื่องอีกเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง บทสนทนาที่อยู่ในบ้านก็จะเป็นเรื่องปัญหานี้ มันไม่ใช่ว่าวันนี้จะพาลูกไปเที่ยวไหน วันนี้ป๊าเหนื่อยไหม การที่เป็นบทสนทนาที่ไม่มีเรื่องอื่นเลย มันมีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่ต้องออกไปยิ้มหน้ากล้อง ครอบครัวมันจะมีความสุข ครอบครัวไม่ควรร้อน ถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องแบกรับความรู้สึก ซามูไรพ่อลูกอ่อนบอกว่า บางทีพลังใจซุปเปอร์แมนก็ล้านะ ถามว่าหมดใจไหม คุณพ่อลูกหนึ่งเผยว่า สิ่งที่มันหมดไม่ใช่ความรัก แต่มันหมดความไว้วางใจ เสียเงินเสียทองเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเสียความรู้สึกไปแล้ว มันเรียกกลับมายาก ถามว่ามีโอกาสไหม ศรรามตอบชัดว่าไม่มีครับ เมื่อถามว่าตัดไปแล้ว ยังให้เขาได้มาเจอลูกไหม ศรรามยันไม่เคยห้ามเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ